สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเจริญพรล่างนะคะ มาฝากพี่ๆอีกแล้วแต่ ว่า รอบนี้จะเป็นเนื้อบนนะคะ ไม่ใช่เนื้อล่าง นะคะ เหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อบนนะคะ เนื้อบนทั้งหมดเลยนะคะ จะมีเนื้อมหาชนวนนะคะ3เหรียญเลยนะคะ เป็นเนื้อกองบุญนี่กล่องจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วน3เหรียญฝั่งนี้นะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้าทั้งหมดเลยนะคะ เนื้ออัลปาก้าทั้งหมดเลยนะ แต่ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับเนื้อนี้นะ เนื้อล่างๆไซก็ออกไปแค่ 1,500 เองนะคะ ก็แบบ หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อบนนะคะ เป็นเนื้อบนนะ เรามาดูเนื้อมหาชนวนก่อนดีกว่า ก่อนที่จะดูเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้อมหาชนวนนะคะ อันนี้เป็นเต็มองค์นะคะ ตอกมอชอที่ห่วงนะคะ ตอกมอชอที่ห่วงนะ นี่เห็นไหมคะ ตอกมอชอที่ห่วงนะคะ ตอกศาลา2ศาลาซ้ายขวา นะคะ2ศาลาซ้ายขวาเลยนะคะ นี่ นะ นี่นะคะ เหรียญนี้ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท เนื้อมหาชนวน สวยเป็นเหรียญสวยไม่มีตำหนินะคะ 2,500 บาทนะ อ่ะ นี่ 2,500 บาทนะคะ สวยนะคะ คนเก็บเก็บดีค่ะ ห่วงมากนะคะ นี่ นะคะ 2,500 บาทนะคะ ใครสนใจโทรหาทรายเลยนะคะ ช้าก็หมดอดเหมือนเดิมนะคะ ช้าหมดอดเหมือนเดิมนะ นี่นะคะ ส่วนบล็อกนี้นะคะ เป็นบล็อกทองคำนะคะ มหาชนวนเหมือนกันบล็อกทองคำตอกศาลา2ฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ คมดุนะคะบล็อกทองคำมหาชนวน 2,500 บาท เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน 2,500 บาทนะคะ นี่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอกมอชอด้านบนนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ นี่ นี่นะคะโหร่องคอลึก 2,500 บาทนะคะ รุ่นนี้มี3บล็อกเลยนะคะ อันนี้เป็นบล็อกที่นิยมที่สุด นะคะ เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะคะ เหรียญนี้ 3,500 นะคะขอบป้องอ้อยนะคะเนื้อมหาชนวนมีเหรียญเดียวไซมีเหรียญเดียวนะคะสำหรับเปิดราคานี้นะตอกสระซ้ายขวาเหมือนกันดูขอบนะคะแท้ไม่แท้สังเกตที่ขอบนะคะขอบพระรู้เลยนะคะของปลอมบล็อกนี้มีนะคะของปลอมบล็อก ขอบจะห่างๆนะคะแต่อันนี้ทรายการันตีว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะของแท้แน่นอนนะคะเจริญพรล่างวัดแตกนะคะ คนเยอะมากนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูเนื้ออัลปาก้านะคะเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะสำหรับบล็อกทองคำนะคะมี2เหรียญ นี่นะคะ บล็อกทองคำนะคะมี2เหรียญเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้อบนนะคะเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้านะฟังดีๆนะคะลูกค้าไม่ใช่เนื้อพายเงินพายทองตอกออ่างที่ห่วงเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะนี่ นะคะสีจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่พายทองพายลุ้งพายเงินอะไรทั้งนั้นนะคะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะเหรียญนี้นะ บล็อกทองคำนะคะถ้าใครจะเอารีบนะสำหรับราคานี้สายบอกเลยนะคะ 2,800 ใครจะเอารีบนะคะราคานี้บอกเลยว่ารีบเลยสำหรับราคานี้ไม่แพงแน่นอนนะคะสำหรับเนื้ออัลปาก้านะไม่ใช่เนื้อล่างๆนะคะอัลปาก้าเป็นเนื้อบนนะคะไม่ใช่ทองแดงทองทิพย์เป็นเนื้ออัลปาก้านะส่วนเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำเนื้ออัลปาก้าทรายมีเหรียญเดียว นะคะดูความคมลูกค้าดูเอาแล้วกันว่าสวยแล้วก็เต็มขนาดไหนเหรียญนี้ 3,800 ค่ะมีเหรียญเดียวใครไวใครได้นะคะอยากได้ของดีใจต้องถึงนะคะถ้าใจไม่ถึงคุณก็ อาจจะโดนท่าพระจันทร์นะคะทรายบอกเลย นะ บางคนเนี่ยอยากได้ของถูกนะแต่ดีแต่แท้แต่แรกๆก็ไม่เอาไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะบางคนเขาไปเอามาเขาก็เอาราคาบวกมาเหมือนกัน นะนี่นะคะ 3,800 รวมส่งนะใครไวใครได้ค่ะทรายมีองค์เดียวนะคะพระไม่ได้บูดไม่ได้เน่านะคะยิ่งเก็บไว้นานราคายิ่งไป นะคะ นี่นะคะ สวยคมนะคะเหรียญที่ออกมาสวยคมดุหน้าเหมือนองค์ใหญ่แบบเนี้ย ส่วนมากจะไปทุกเหรียญนะคะลูกค้าสังเกตดูดีๆ ราคาจะไป เกือบทุกรุ่นนะคะนี่ 3,800 สวยมากนะคะเนื้ออัลปาก้าทรายบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะไม่ใช่เนื้อธรรมดานะคะเหมือนที่ทรายมาเปิดครั้งที่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทรายลงแล้ว ใครเร็วใครได้นะคะมี6เหรียญแค่นี้นะคะราคาบอกไปหมดแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องต่อนะคะใครต่อทรายไม่ให้เพราะว่าทรายถือว่าราคาเนี้ยถูกสุดแล้วนะถ้าใครต่อทรายไม่ให้นะคะทรายไม่ให้เลยนะคะทรายอยากให้คนที่อยากได้จริงๆแล้วก็รับราคานี้ได้จริงๆ นะคะสำหรับพระนี้ พระรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ เหลือน้อยแล้วนะคะ ลองไปตามหาอยู่ดูได้นะคะ บางคนเจอของปลอมมาก็มีนะคะ แต่ของทรายรับประกันว่าเป็นพระแท้แน่นอน สวยเต็มทุกเหรียญนะคะ ของล็อตเนี้ยสวยเต็มทุกเหรียญนะ ใครอยากดูภาพ เดี่ยวๆก็แอดไลน์มาขอดูได้ทรายลงไลน์ลงเบอร์โทรไว้ให้นะคะ โทรมาทักมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาด พระดีๆ คลิปดีๆนะคะ ถ้าใครพลาดแล้วพลาดเลยนะ เดี๋ยวก็จะมาเสียดายกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็สวัสดีค่ะ